ถือว่าเป็นไตรมาสที่ยากแล้วก็มีความท้าทายมากนะคะสำหรับโลกเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนเข้าสู่เดือนที่สามของปีนี้นะคะบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกแล้วก็การลงทุนต่างๆเนี่ยยังคงอึมครึมอย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากที่เราเจอมรสุมลูกใหญ่ไปหลายขนาดเลยนะคะที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจโลกหลังจากมรสุมเหล่านี้ได้พัดผ่านเข้ามาแต่ละตลาดแต่ละมุมโลกนั้นเขาจะมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆตรงนี้กันอย่างไรวันนี้บลจ.กรุงศรีจะพาทุกท่านไปสำรวจกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่สหรัฐอเมริกานะคะแน่นอนว่าเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือคณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐนั้นได้มีมติเอกฉันท์นะคะในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแน่นอนค่ะว่าการปรับลดครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะลดผลกระทบจากเรื่องของปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในสหรัฐตอนนี้นั่นเองทั้งนี้นะคะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเมื่อปลายเดือนมกราคมที่มีการประชุมที่ผ่านมาเขายังมีมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะว่ายังสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งกว่าคาดได้แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดกันแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยต้องมีการ take action ในการประคับประคองเศรษฐกิจสหรัฐกันสักหน่อยค่ะแล้วผู้จัดการกองทุนมีมุมมองต่อตลาดสหรัฐอย่างไรน่ะล่ะคะสิ่งที่ต้องจับตาก็คือประเด็นเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่ะและมีการคาดการณ์กันว่าจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะและคาดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะคะอาจจะเพิ่มความผันผวนให้กับบรรยากาศการลงทุนในตลาดสหรัฐค่ะมาดูกันที่ยุโรปกันบ้างนะคะถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศกันออกมาเนี่ยยอดค้าปลีกในภูมิภาคยูโรโซนเดือนมกราคมเนี่ยฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่การที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องหลังจากนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้ยุโรปก็กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันส่วนตัวเลขที่สองนะคะดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของยูโรโซนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปรับตัวดีขึ้นกว่าที่คาดกันไว้นะคะส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในยูโรโซนนะคะสำหรับเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าตลาดยุโรปนะคะยังได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศอิตาลีนะคะทั้งนี้เนี่ยความกังวลในเรื่องของการควบคุมโรคระบาดนี้ยังคงเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตามองรวมไปถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นหากเกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างขึ้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะผู้จัดการกองทุนก็ยังมองว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นน่าจะยังมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะมารองรับกับการเกิดขึ้นของปัญหาเหล่านี้ได้นะคะทำให้ในภาพรวมผู้จัดการกองทุนยังคงมุมมองต่อตลาดยุโรปเหมือนกับเดือนก่อนหน้าค่ะ ข้ามมาดูทางฝั่งจีนกันบ้างนะคะถ้าย้อนกลับไปดูที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็จะพบว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตหรือว่า พี เอ็ม ไอ ของจีนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะนอกจากนี้นะคะ พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตก็ปรับตัวลดลงเช่นกันโดยเป็นผลมาจากมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลจีนซึ่งส่งผลกระทบทางด้านขนส่งร้านอาหารการท่องเที่ยวและภาคบริการต่างๆ ถ้ามองไปที่ตัวเลขการส่งออกนะคะก็ยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องโดยมีสาเหตุมาจากทั้งวันหยุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนและผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และถ้ามาถามมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะคะก็พบว่าตอนนี้ผู้จัดการกองทุนนั้นมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดจีนมากขึ้นค่ะเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้อัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีนนั้นก็ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะโดยตลาดคาดหวังนะคะว่าจะเริ่มเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางรัฐบาลของจีนมากยิ่งขึ้นด้วยทั้งการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมและการกระตุ้นจากภาครัฐโดยที่ผ่านมานะคะจีนมีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นและระยะกลางลงอีกทั้งยังมีมาตรการเงินกู้ให้กับภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะเป็นผลดีต่อตลาดค่ะทางผู้จัดการกองทุนบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในหุ้นจีนอย่าง เค เอฟ เอช China D และ เค เอฟ เอ China ค่ะ มาดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะตัวเลขเศรษฐกิจของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการส่งออกนำเข้ายอดค้าปลีกเดือนมกราคมเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ จี ดี พี ไตรมาสสี่ของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะก็ปรับตัวสู่ระดับต่ำสุดในรอบหกปีแน่นอนว่าผลกระทบหลักๆเนี่ยก็มาจากการปรับขึ้นภาษีการขายในเดือนตุลาคมรวมไปถึงผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสที่เกิดขึ้นด้วยค่ะถ้าถามว่าผู้จัดการกองทุนประเมินตลาดญี่ปุ่นอย่างไรก็ยังคงมุมมองเหมือนกับเดือนก่อนหน้านะคะโดยยังประเมินว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงจำนวนผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยยังคงกดดันความเชื่อมั่นของนักลงทุนในญี่ปุ่นอยู่นะคะนอกจากนี้เนี่ยภาวะการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เรื่องของภาคการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบได้รวมไปถึงยังมีความเสี่ยงเรื่องของการเลื่อนการจัดกีฬาโอลิมปิกออกไปอีกนะคะโดยในภาวะที่ตลาดนั้นหลีกหนีความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้นะคะหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนั้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่ค่ะจากที่เราฟังมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะจะเห็นว่าประเด็นสำคัญอย่างเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นยังคงกดดันแล้วก็สร้างบรรยากาศความผันผวนให้กับโลกของการลงทุนอยู่นะคะดังนั้นแล้วเราควรจะมีวิธีในการกระจายการลงทุนอย่างไรกันดีบลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำมาฝากค่ะกองทุนแนะนำของบลจ.กรุงศรีในช่วงนี้นะคะกองแรกก็คือ เค เอฟ จี Brand ค่ะซึ่งเป็นการลงทุนในกองทุนหลักที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วโลกที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งและมีการเติบโตสม่ำเสมอในระยะยาวมีความทนทานในทุกวัฏจักรเศรษฐกิจและก็คาดว่ายังจะสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวนั่นเองอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสินทรัพย์อย่าง REITs เองก็ปรับตัวลดลงตามสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าซื้อค่ะเนื่องจากการที่อัตราดอกเบี้ยนั้นปรับตัวลงมาต่ำมากทำให้ REITs นั้นซึ่งเป็น Yield Play Asset ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นจึงมีการแนะนำนะคะในการเพิ่มน้ำหนักในกองทุน เค เอฟ จี Prop นั่นเอง แต่ถ้าอยากเน้นความสะดวกสบายนะคะในการกระจายความเสี่ยงเนี่ยกองทุนที่มีการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทอย่าง Multi Asset Income Fund ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ กองทุนประเภทนี้นะคะจะมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั้งหุ้นตราสารหนี้และสินทรัพย์ทางเลือก ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในช่วงที่ตลาดปรับตัวผันผวน ขณะที่ยังคงได้รับผลตอบแทนในระดับที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้ง เค เอฟ Income เค เอฟ ซี Income เค เอฟ เอ็ม Income และ เค เอฟ เอ Income นั่นเองกลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ เจอมรสุมไปแบบนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นอย่างไรกันบ้าง ทางสภาพัฒน์นะคะได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะ เพื่อสะท้อนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภาวะภัยแล้ง แล้วก็เรื่องที่งบประมาณเนี่ยล่าช้าออกไปนะคะ โดยมีการคาดการณ์กันนะคะว่าถ้าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นสามารถควบคุมได้ภายในระยะเวลา สาม เดือน และปัญหาภัยแล้งนั้นจำกัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกรรมที่ได้รับผลกระทบ การเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีนี้อาจจะไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะในขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะคะว่าตัวเลข จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นจะเติบโตน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงดำเนินต่อไปทั้งปี อย่างไรก็ตามยังคงคาดว่าการแพร่ระบาดนี้สามารถยุติได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสนี้จะเป็นจุดต่ำสุด ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเดือนมกราคมนั้นปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งนับเป็นการปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ติดต่อกัน และเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่ลงทุนอยู่ในไทยช่วงนี้นะคะบลจ.กรุงศรีก็มีคำแนะนำค่ะว่าการเลือกลงทุนในตราสารหนี้นั้นยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับคนที่ต้องการสภาพคล่องสูงนะคะก็แนะนำเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นอย่างตัวของ เค เอฟ เอส Plus และ เค เอฟ Smart นะคะซึ่งเหมาะกับการถือครอง สาม เดือนขึ้นไปค่ะนอกจากนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวก็ถือว่าได้รับประโยชน์อย่างมากค่ะจากการปรับตัวลดลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลภายหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้ออกมาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงและผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะคะก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มยืดเยื้อและก็รุนแรงกว่าที่เคยคาดกันไว้ทำให้บลจ.กรุงศรีนั้นยังคงมีมุมมองว่าช่วงเวลา สาม เดือนข้างหน้าจากนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายทั้งของสหรัฐและไทยนั้นก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงได้อีกโดยเฉพาะหากปัญหาการแพร่ระบาดนั้นยังมีแนวโน้มที่ควบคุมไม่ได้อย่างไรก็ดีค่ะเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของไทยและสหรัฐนั้นได้ปรับตัวลดลงค่อนข้างมากแล้วจึงคาดว่าตลาดตราสารหนี้หลังจากนี้จะมีความผันผวนสูงขึ้นตามสถานการณ์บลจ.กรุงศรีนะคะจึงมีคำแนะนำให้จัดสรรเงินลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและระยะยาวนะคะโดยเฉพาะเงินลงทุนระยะยาวที่ไม่ต้องการสภาพคล่องในระยะสั้นเนี่ยให้เลือกลงทุนในกองทุน เค เอฟ เอ็ม ที เอฟ ไอ ซึ่งก็แนะนำลงทุนอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไปนะคะในขณะที่กองทุน เค เอฟ เอ Fix อันนี้แนะนำลงทุนอย่างน้อยขั้นต่ำ หนึ่ง ปีขึ้นไป และกองทุน เค เอฟ เอ็น Fix ค่ะ กองนี้แนะนำลงทุนอย่างน้อย สอง ปีขึ้นไปค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะมานั่งปรับสัดส่วนการลงทุนเองก็สามารถเลือกแนวทางความสะดวกสบาย ลงทุนในกองทุนผสมซีรีส์ชีวิตดีๆอย่าง เค เอฟ Good เค เอฟ Happy แล้วก็ เค เอฟ Super ได้เลยค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็น shelter นะคะที่ให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถหาที่หลบมรสุมในช่วงเวลานี้ได้สำหรับพอร์ตการลงทุนของเรานั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าดูแลเรื่องของเงินในพอร์ตกันแล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจในช่วงเวลานี้กันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ